วันนี้นะคะคอนเทนต์แรกของปีนี้นะคะพาพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะมาตลาดพระสายใต้นะคะ ยังไงเจ้าแรกนะคะขอจบ3องค์หันข้างกับฐานสิงห์ 17,500 บาทค่ะ วันนี้มาบุกร้านบางกอกใหญ่ค่ะอุดหนุนร้านบางกอกใหญ่1รายการนะคะปกมะขามหมูขีดนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะก็ก่อนอื่นนะคะต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่นะคะวันนี้นะคะคอนเทนต์แรกของปีนี้นะคะพาพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะมาตลาดพระสายใต้นะคะเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าวันนี้นะคะที่นี่จะมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะให้ DM ติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่าไปรับชมค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกัน ตุ้ย ก็จะมีหลากหลายเกจินะคะแต่วันนี้เป้าหมายของเราก็จะยังคงเป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเหมือนเดิมนะคะ ปกตินะคะพี่ๆที่มากันที่นี่นะคะก็จะมากันตั้งแต่ตี 5 6 โมงนะคะวันนี้เราก็มาถึงช่วงราวๆ8 โมงแล้วนะคะก็ตลาดก็เริ่มจะวายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไม่เจอหลวงปู่โต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินฟากนู้นกันนะคะฟากนี้ยังไม่เจอหลวงปู่โต๊ะเลย แอบเห็นตู้หนึ่งนะคะมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะน่าจะพี่อานนท์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ซื้อหรือเปล่า พี่นนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นนท์เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ที่นี่เหรอ
ค่ะ
ตั้งแต่ห้างเปิดเลยอะ
ตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ
7 ปีแล้ว7 ปีกว่า
ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าที่นี่เสียงค่อนข้างที่จะดัง พี่นนท์เปิดยังไงเอ่ย เอาราคาแบบแบ่งปันนะ FC เป็นพยาน ปกติพี่นนท์จะเล่นสายอะไรอยู่คะ
วัดระฆังครับหลักๆเลย
วัดระฆังนะคะ เท่าไหร่คะพี่นนท์
สามองค์นี้เหรอ
เอาราคาแบบเขาฟังอยู่นะ
สามองค์นี้เอา17,500
ตกองค์เท่าไหร่อ่ะ
6,000 กว่า
ดาขอสอบก็จะมีหันข้าง2นะคะฐานสิงห์1คือดาไม่ได้มาเดินนานมาก นานมากแต่ก่อนเราเดินงานประกวดเดินตลาดสนามพระนะคะ มา เดี๋ยวเรามี การต่อแน่นอน เพราะว่าวงการพระต้องมีการต่ออยู่แล้ว พี่นอนต่อได้ไหม คำเดียว
เดียวเท่าไหร่คำเดียว
15,000
ไม่โดน
ได้เท่าไหร่
ยังไงเน็ตได้เท่าไหร่หรอ
ได้เท่าไหร่
ได้17,500
17,000ได้ไหม พี่เขาไม่ลดเลยนะคะยังไงเจ้าแรกเราต้องซื้อก่อนละกัน เราซื้อก่อนละกัน 17,000 17,500 เปิดเอาเลิกเอาชัยก่อน
สามองค์นี่กองเชียร์เยอะมากเลยนะดูในข้างหลังเป็นแถวเลย
อ่ะ น้ำ
นานๆสาวๆจะเข้าร้านที
มาอีกอันหนึ่ง ตะกรุด โอ้ตะกรุดอันนี้ มีจานหลากหลายนะคะอ่ะยังไงเจ้าแรกนะคะขอจบ3องค์หันข้างกับฐานสิงห์ 17,500 บาทค่ะ โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อ เลาะไปทีละตู้นะคะแล้วก็จะมีโซนที่จะเป็นแผงลอยเยอะมาก
เจ้าของตู้เหรอครับ ไม่อยู่ครับ
แอบเจอเหรียญ2เหรียญนะคะแล้วก็รูปเหมือน เดี๋ยววนกลับมาใหม่แล้วกันเนาะค่ะ
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ค่ะสวัสดีค่ะไม่ขายหนูเหรอ
ดู
หมดหนี้เท่าไหร่คะ
นี่ครับ
หมดหนี้นะคะ
เอา55
หมดหนี้ยันตีค่ะพี่ชื่ออะไรคะไม่อยากออกสื่อใช่ไหม อย่าไปเห็นหน้าพี่เขาค่ะเห็นหน้าหนูคนเดียว ลดได้ไหมเอ่ย
ได้53ครับ
เอาเดี๋ยวรอดูหลายองค์แล้วกัน ยันดวงเท่าไหร่คะยันดวงเล็กนะคะ ยันดวงเท่าไหร่คะ
เอา38ครับ
ไม่ไหวทองไม่ไหวนะคะทองค่อนข้างที่จะบางลดได้เยอะไหม
36ครับ ลดให้เลย
34
ไม่ได้ซื้อมาเกิน
35แล้วกัน
ไม่ไหวซื้อมา35
และเนี้ย
อันนั้น
50,000
ไม่ได้ เอา52มาซื้อมา50,000แล้วครับ
ตุ๊กตาใหญ่ตุ๊กตาใหญ่ค่ะ องค์เดียวก็พอ ตุ๊กตาใหญ่นะคะดูจากในซองค่อนข้างที่จะสวยขอฟังราคาค่ะ
เอา39
และรูปเหมือนนอนกล่องรูปเหมือนใบโพ ขออนุญาต
นั่งเลยเฮีย นั่งเลย ไอ้นี่หอยกำ
การซื้อพระตามสนามนะคะหรือจะเป็นงานประกวดต่างๆหนึ่งเลยราคาเป็นสิ่งที่สำคัญและก็ดูการแท้ เก๊อุดซ่อมอันนี้สำคัญมากเพราะว่าโดยเราที่เราเป็นเซียนเนี่ยเราจะไม่มีการรับประกันนะคะไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ขายแพงเกินมาคืนไม่ได้นะด้วยความเป็นเซียนมืออาชีพต้องมีกล้าได้กล้าเสียนะคะ ตุ๊กตาใหญ่ลดได้ไหมคะพี่
ได้38
วิเน็ตเลยอ่ะ
ใช่ใช่ซื้อมาเบียดนะครับผมว่าพ่อค้าครับ เบียดเลย
ตกโพค่ะ เยือนอินเดียแพงไหมคะ คุณเจ้า อันนี้ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่เอ่ยลองฟังราคาเยือนอินเดียกัน
เยี่ยมดี เอา23ครับ
เอาเลยเขาเรียนเดียหน่อย
23นะคะ 23,000 บาท
เยี่ยมดี
ลดได้ไหมคะ ปิดหลายองค์นะ
ผมเกลียดมากเลยองค์เก่าครับซื้อมาตั้งแต่24ซื้อมาหลายองค์ เป็นองค์เก่าหมดเลย
เอาอย่างนี้3องค์นี้ได้เท่าไหร่คะก็จะมียันดวงเล็กนะคะปลดหนี้แล้วก็ ตุ๊กตาใหญ่
อันนี้เอา36อันนี้เอา52
วันนี้หนูขอ50,000
ผมก็ซื้อมาแค่นั้นแหละกำไร20,000บอก นะครับแล้วก็ อันนี้ให้38กำไรให้ถึง5,000เลยครับ
ที่ลองรวมดูได้เท่าไหร่
ต่อหน้าหลวงพ่อเลยเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าจริงๆ
36 38 126,000เอางี้ต่อพันเดียว125นะเรียบร้อยนะคะ125,000ยังไงขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูร้านอื่นต่อเดี๋ยวดาขอโอนเงินก่อนค่ะ ตู้นี้นะคะมีจัมโบ้2นะคะโซนหินคกแต่เจ้าของตู้ไม่อยู่นี่พี่เขามาไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองโทรไปถามว่าพี่เขาเปิดเท่าไหร่ ชื่อว่าพี่บอลนะคะ สวัสดีค่ะคุณบอลคุณบอลจัมโบ้2โซนหินคกในตู้เปิดเท่าไหร่คะ ลดได้เยอะไหมคะ อ๋อเปิดมา100,000นะคะยังไงขอบคุณค่ะ พี่เขาเปิด100,000นะคะลดไม่ได้ราคาสูงเกินไปป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปโซนฝั่งนู้นกันบ้างค่ะป่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว แอบเห็นนะคะมีพระหลวงปู่โต๊ะเปิดราคายังไงบ้างคะ จันลอย เปิด24,000นะคะ สิวลีค่ะ สิวลีเป็นแช่น้ำมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรา ไปอีกหนึ่งร้านนะคะ ชื่อว่าร้านบางกอกใหญ่ค่ะ ร้านนี้มีหลวงปู่โต๊ะแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ พี่กาก้ากำลังเช็ดตู้อยู่เลยค่ะ พี่ก้าสวัสดีค่ะ มาโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ วันนี้มาบุกร้านบางกอกใหญ่ค่ะเดี๋ยวเรามาพบพี่กาก้าพี่กาก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ออกกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาได้ไง
วันนี้มาคนเดียวเลยเหรอ
มาอย่างนี้มันต้อง มาอุดหนุน
ปกมะขามเท่าไหร่คะพี่ก้า
มาขับมันแพงนี่ครับน้องดาซื้อมาแพงสวยแชมป์
เรนตีเหรอ
หูขีด
ขีดเท่าไหร่อ่ะลองฟังราคาได้ไหม
ไม่เจอนานเลย ไปทำพระไม่เจอเลย
คือดาไม่ได้มาเดินสายใต้หรืองานประกวดต่างๆนานมากตั้งแต่ทำ YouTube ก็จะเช่าพาบ้านซะส่วนใหญ่
เอา26,000
ไม่จริงหรอกพี่ก้า ไม่จริง
จริงพระสวย พระโคตรสวยเลย
ยืนอินเดียนาวาเท่าไหร่คะพี่ก้า
นี่ของพี่อู๊ดเขาอยู่ไหน อยู่แถวนี้ไหม
แล้วกนกข้างอะคะ
กนกข้างพระอย่างเดียว12อ่ะ120,000
พระ120,000นะคะกนกข้าง ปกมะขามเราได้เยอะไหมพี่ก้า
ได้พันเดียวเอง บวกน้อยบวกไม่เยอะหรอก
ปกมะขามหูขีดนะคะไหนๆมาแล้วก็25,000แล้วกัน
26 26ได้นิดเดียวนั่นแหละ ซื้อมาใกล้เคียงกัน สวยจริงนะสวยจริง
อ่ะ อุดหนุนร้านบางกอกใหญ่หนึ่งรายการนะคะปกมะขามหูขีดนะคะขอบคุณค่ะ
สวยจริง ขอบคุณครับน้องดา เฮงๆน้อง
ค่ะ เดี๋ยว
เป็นไงบ้างไอคอน
จะเปิดเป็นทางการไอคอนวันที่ 8เรียนเชิญนะคะวันอาทิตย์นะคะวันที่8เปิดไอคอนเป็นทางการนะคะคนเยอะแน่นอน
วันที่ 8 โอ้โห แล้วไปเปิดวันอาทิตย์โอ้โห
คนเยอะแน่นอนนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนได้นะคะ
แล้วต้องไปตั้งแต่ห้างเปิดอ่ะ
ใช่อ่ะเดี๋ยว
ไม่งั้นไม่มีที่จอดรถอ่ะ
โอนเงินให้พี่กราก้าก่อนพี่กราก้าอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วนะพี่
เอารวมที่ทุกสายเลยนะ
อ่ะทุกสายเลย
ทุกสายประมาณ10 ปี
10 ปี
10 ปี
ก็พอๆกับน้องดาแต่น้องดาหลวงปู่โต๊ะเลย
ปู่โต๊ะก็น่าจะปี8ละ
8แล้วนะ
8 ปี
ไวมากนะคะก็เราอยู่กันตั้งแต่ปกมะขาม
ปะ
3,000 น่ะ
โอ้โห
องค์เนี้ยราคา 3,500 3,000 เรียบร้อยค่ะพี่ก้า
ครับขอบคุณ น้องดาเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ต้องบอกก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่สายใต้แห่งนี้ก็มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไม่มากก็น้อยมันหมุนเวียนเนาะก่อนกลับนะคะ เราก็เจอ พี่ออสนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เจอน้องอัดนะคะ น้องใหม่วงการหลวงปู่โต๊ะ เล่นมากี่ปีแล้วนะ
ก็ประมาณเกือบ4 ปีแล้ว
เกือบ4 ปีนะคะ ก็เก็บตกก่อนกลับอีก 2-3 รายการนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามคอนเทนต์หน้านะคะ เราก็อยู่หน้าร้านพี่ก๊อฟใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่เล่นสายไหน
ในเล่นหน้าลาย
อ๋อเล่นหน้าลาย เรามาเจอยันดวงเล็กแช่น้ำมนต์ค่ะ เปิดเท่าไหร่คะ เอาราคาน่ารักนะ
3-4
34,000ต่อได้ไหม คือพระถามว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะคะ แต่จะมีติดไม่เต็มนิดนึงเนาะ แต่ได้พระนอนกล่องเดิมๆ31จบไหม เรียบร้อยนะคะ 31,000 ส่วนองค์นี้เปิดเท่าไหร่คะ 95อ๋อ ก็ ลดได้เยอะไหมอันนี้ เอาว่าลดให้ดีกว่า ไม่เอาตัวเลข เอาเน็ตมา 92,000ขอส่งอีกที ยอมค่ะ ถ้าใครขอจบยันดวงเล็กองค์เดียวนะคะ 31,000 เรียบร้อยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเดินสายใต้นะคะ เป็นเวลา1 ชั่วโมง เราก็พอได้พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะจำนวนหนึ่งไม่เยอะมากก็เกือบ 200,000 กว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะคอนเทนต์ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์เรียวๆแบบนี้นะคะ ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ วันนี้นะคะ ดาราไปก่อนแล้วนะคะ และถ้าพี่ๆมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะส่งรูปมาขายได้เลยนะคะ ยินดีรับใช้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ